ครับสวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ดูนะฮะ ที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับ คือแปลงข้าวโพดของอบตเพลิน ปลายกระโทกนะครับ อยู่ที่หมู่หกตำบลท่าตาลอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก นะฮะได้ถ่ายทำครั้งที่สามนะฮะครั้งที่สาม นะครับดูฝักข้าวโพดนะครับ ดูฝักข้าวโพด นะครับ ดูครับสภาพ ใช้สารปรับสภาพดินดวงแก้วของเรานะครับ ดูฮะ ดูครับ ใช้สารปรับสภาพดินดวงแก้วนะครับ ดูสภาพข้าวโพดนะครับ ดูต้นข้าวโพด นะครับ ใกล้แล้วฮะ เหลือประมาณอีกครึ่งเดือนก็ได้ได้ ได้ตัดแล้วนะฮะ นี่คือผลงานของดวงแก้วออแกนิกของเรา นะครับ คาดว่าไร่ละสองตันเนี่ย สบายสบายนะครับ แน่น ดูแน่นดูใบเขียวนะครับ ดูใบเขาเขียวมากเลย นะครับ ใช้สารปรับสภาพดินดวงแก้วออแกนิก นะครับ